เห็นเส้นคอดีๆนะครับ ทองนะครับนี่ทอง มีแต่ทองนะครับ หน้าตาสวยจริงๆนะครับ ดูช้าๆนะครับดูไปทีละจุดทีละจุด เส้นเอ็นคอหรือว่าไหปลาร้า นะครับจีวรริ้วจีวร คมชัด นะครับ สังกติ นะครับ นิ้วมือ นะครับ ดูด้านหลังเลยครับ ดูด้านหลังนี่เห็น บล็อกพิมพ์ประกบ นะครับพอรอยบล็อกพิมพ์ประกบนะครับ เห็นเลยนะครับนี่ ตรงนี้ลงนี่เลยนะครับนี่ สวยนะครับขึ้นบนหัวนะครับ หัวก็มี เป็นรอยบุบนะครับ นี่เดียดทองเดียดนะครับตัวนี้ก็เป็น เป็นแอ่งเป็นหลุมนะครับ เป็นบุบ ลงลึกนะครับนี่ก็หัวนี่ก็นะครับ วัดหนองโพรุ่นแรกก็ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นี่รอยประกบรอยประกบบนหัว สุดยอดเลยนะครับนี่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  เนี่ยคมกริบเลยนะครับนี่ คมกริบเลยนะครับ เนี่ยรอยประกบนะครับนี่ รอยประกบนี่สวยจริงๆ โอ้ยโทรศัพท์ก็ไม่ชัด ถ่ายที่ไหนก็ไม่ดีไม่เห็นดีเลย พิมพ์ฐานเตี้ยนะครับไม่ใช่พิมพ์ ฐานสูงพิมพ์คอใหญ่คอตึงไม่ใช่นะครับ พิมพ์นิยมนะครับเป็นพิมพ์คอเรียวพิมพ์นิยม นะครับตัวไม่หนาไม่อ้วนนะครับ ตัวบางนะครับ ตัวบางพิมพ์เตี้ยนะครับ ตัวองค์หลวงพ่อนะครับ ไม่หนา ปึกนะครับ คอไม่ใช่คอใหญ่คอตึงนะครับ คอเรียวธรรมดานะครับ คอหลวงพ่อเลยนะครับ สวยอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย เห็นพิมพ์รอยประกบ เห็นทั้งสองด้านเลยนะครับ นะครับดู พิมพ์ฐานเตี้ยไม่ใช่พิมพ์คอคอคอตึงนะครับ ตัวเรียวพิมพ์ตัว คอเล็ก ตัวเรียวนะครับไม่ใช่ตัวอ้วนตัวใหญ่นะครับ ไม่ใช่พิมพ์อ้วนๆนะครับ พิมพ์ตัวเรียวตัวว่างพิมพ์ไม่หนานะครับพิมพ์นี้ไม่หนานะครับ พิมพ์ไม่หนานะครับ แต่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่ฐานเตี้ยนะครับ พิมพ์ใหญ่ฐานเตี้ย ครับขอบคุณครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ